ในชุมชนวัดนักบุญยอแซฟบ้านหันสีคิ้วนี้เป็นชุมชนคริสตชนเล็กๆใน ท่ามกลางของพุทธศาสนิกชนที่มีมาก
ท่านนักบุญยอแซฟ ไม่ได้ทำสิ่งที่ใหญ่โตอะไรมากมาย ท่านเป็น ผู้นำครอบครัวที่ดี มีอาชีพที่เรียบง่าย แต่ในความเรียบง่ายนั้นท่านได้ทำ นั่นก็คือน้อมรับน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า มากกว่าที่จะหาเหตุผลมาเข้าข้างตัวเอง
วัดนักบุญ นะยอแซฟบ้านหันสีคิ้วเนี่ยก็เป็นชุมชนนะชุมชน เล็กๆนะในท่ามกลางพี่น้องพุทธศาสนิกชน นะก็เป็นถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ที่ใหญ่ นะท่ามกลางพี่น้องชาวพุทธ นะส่วนใหญ่คริสตชนก็อยู่ละแวกรอบวัดนี่แหละ นะครับก็พูดถึงโอกาสในปีนี้เนาะปีนี้ที่ พระสันตะปาปาฟรังซิสนะประกาศเป็นปี นักบุญโยเซฟ นะครับวัดของเราเองก็ ใช้ศาสนามนักบุญโยเซฟ นะเป็นอุปถัมภ์ นะครับแล้วก็ที่นี่เองก็ เป็นกลุ่มคริสตชนนะเล็กน้อยนะแต่ว่าเขาก็มีความเชื่อความศรัทธา ในพระเป็นเจ้านะผ่านทางท่านบุญโยเซฟเนี่ยที่ที่สำคัญที่สุด นะครับแล้วก็ในปีนี้เองก็พระศาสนาจักรเราเองก็ให้ความสำคัญนะต่อท่านนักบุญโจเซฟ นะแล้วก็ในส่วนของ นะสังฆมณฑล นครราชสีมาเอง นะถือว่าวัดแห่งนี้ก็เป็นวัดนักบุญโยเซฟนะที่มีกลุ่มชนเยอะที่สุด นะเยอะที่สุดใน ในเขตสังฆมณฑลนครราชสีมา นะก็คิดว่าทางสังฆมณฑลก็บอกว่าให้ วัดนักบุญโยเซฟ บ้านหันสีคิ้วเนี่ยเป็นวัดแสวงบุญ นะแสวงบุญนะวัดแสวงบุญนะเพื่อว่าจะส่งเสริมให้คริสตชนมีความเชื่อนะความศรัทธา ในนักบุญโจเซฟมากยิ่งขึ้น นะครับ กิจกรรมที่จะเกิดขึ้น ในในวันสองวันนี้เนาะวันโดยเฉพาะวันนี้เองนะเราก็มีโอกาส นะเตรียมจิตใจคริสตชน นะวันนี้ตอนประมาณตอนเย็นเราก็มีนะพิธีกรรมนะวันนั้นพิธีกรรม นะรับศีลอภัยเพื่อเตรียมจิตใจ นะคริสตชนนะเพื่อจะฉลอง นะ จิตใจของเราเองนี่แหละนะโดยเฉพาะ นะ ความเชื่อนะความศรัทธาในพระพุทธเจ้านอกจากนั้นวันนี้เราก็มีบรรดาน้องๆเณรกลาง นะจาก บ้านเณรกลางพระวิสุทธิวงศ์นะโคราชนะมาจัดกิจกรรมมาช่วยทำความสะอาด นะจัดวัดอะไรต่างๆนะแล้วก็จัดกิจกรรมสำหรับเด็กและเยาวชน นะก็มีการแข่งกีฬา นะแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีกิจกรรม นะ เกี่ยวกับเรื่องของปีนักบุญโยเซฟ
อ่าครับอย่างแรกนะครับในเรื่องของพิธีกรรมนะครับผมก็ ในนามของผมเองก็ได้ช่วยในเรื่องของบทเพลงในพิธีกรรมนะครับเรื่องของพิธีกรรมเด็กช่วยมิซาต่างๆนะครับก็จะมีเยาวชนนะครับนำโดยศูนย์ประสานงานเยาวชน จาก สังฆมณฑลนครราชสีมานะครับที่เป็น ที่เป็นหัวหลักหัวแกนนะครับที่จะนำเยาวชนได้มีหน้าที่ในส่วนร่วมในพิธีกรรมในหลายๆอย่างนะครับเรื่องของบทเพลงเรื่องของพิธีกรรมและในเรื่องการจัดเตรียมครับ ครับอย่างแรกนะครับก็ได้นำซ้อมเพลงนะครับเพื่อจะใช้บทเพลงในพิธีกรรมในวันพรุ่งนี้รวมถึงการนำกิจกรรมเด็กๆการให้ ให้ให้ความสุขกับเด็กนะครับหรือว่าการเสริมสร้างให้เด็กมีความชิดสนิทกับวัด รู้จักที่จะเข้าวัด และรู้สึกผูกพันกับสิ่งที่เราได้เตรียมจิตใจของเราเพื่อเปิดปี นักบุญโยแซฟครับ
ก็ในในเรื่องของของทางวัดนะเราก็ส่งเสริมในเรื่องของความเชื่อนะอย่างที่ที่พ่อได้ได้ได้พูดไปแล้วว่าเราอยู่ท่ามกลางพี่น้องพุทธศาสนิกชนเนี่ย นะมันจะเป็นเรื่องของศาสนสัมพันธ์มากนะสัมพันธ์ นะส่วนกิจกรรม สิ่งที่เราทำอยู่นะการออกไปเยี่ยม ผู้สูงอายุ เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง นะพร้อมๆกับบรรดาเด็กๆและเยาวชน นะในบางครั้ง และในปีปีนักบุญโจเซฟนี้นะพ่อก็คิดว่าจะรณรงค์นะลงให้สบุตรเราเนี่ยออกเยี่ยม ออกเยี่ยมกลุ่มคริสตชนทั้งพุทธ ชาวพุทธชาวคริสต์เราเนี่ยนะออกเยี่ยมนะในปี นักบุญโยเซฟเนี่ยเป็นพิเศษ นะคิดว่านะกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นะ
แรกสุดเมื่อประกาศออกมานะครับว่าเป็นปีนักบุญยอแซฟนะครับก็สิ่งแรกก็รู้สึกดีใจเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาก็ ก็แทบจะไม่เคยนะครับที่จะรู้ว่าเออเรามีปีนักบุญยอแซฟที่จะฉลองนะครับปีนี้เท่ากับว่าพระศาสนาจักรก็ได้ให้ความสัมพันธ์ความสำคัญกับนักบุญยอแซฟนะครับให้เราได้เฉลิมฉลองและความรู้สึกของผมก็รู้สึกว่า อย่างหนึ่งเราก็ได้รู้จักนักบุญยอแซฟจริงๆ เราก็ได้เสริมสร้างความเชื่อของเราโดยผ่านท่านผ่านทางท่านนักบุญยอแซฟด้วยการภาวนาด้วยการรณรงค์ ให้สวดภาวนาต่อท่านนักบุญยอแซฟครับ
ก็ ในในส่วนนี้นะพ่อก็อยากฝาก ถึงบรรดาพี่น้องคริสตชน นะโอกาสพิเศษในโอกาสปีนักบุญโยเซฟนี้ นะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะเราต้องเลียนแบบนะชีวิตของท่านนักบุญโยเซฟก็คือ เรื่อง นะความศรัทธาโดยเฉพาะเรื่องของ ผู้ชอบธรรมเพราะว่าท่านบุญโยเซฟเป็นผู้ชอบธรรมเราสามารถเลียนแบบท่าน ท่านนักบุญโยเซฟในเรื่องการเป็นผู้ชอบธรรมแล้วก็เชื่อในพระเป็นเจ้านะสำหรับเราคริสตชนเนี่ยในโอกาสปีนักบุญโยเซฟเนี่ยให้มีความเชื่อมีความไว้ใจในพระเป็นเจ้า นะโดยโดยดูดูแบบอย่างของท่านโยเซฟพระนางมาริอา พระเยซูเจ้าซึ่งมันเป็นครอบครัวศักดิ์สิทธิ์นะแม่พระนักบุญโยเซฟพระเจ้าเป็นครอบครัวศักดิ์สิทธิ์โอกาสนี้ก็ ขอพระพรผ่านท่านนักบุญโยเซฟนะอวยพรมายังพวกเราพี่น้องทุกคนนะครับก็ขอบคุณนะครับ
ค่ะแน่นอนค่ะความแตกต่างเพราะทุกๆปีไม่มีโควิด การฉลองวัดจะมี สัตบุรุษจากวัดอื่นๆเข้ามาร่วมในการฉลองจะมากแล้วก็จะมีบรรยากาศที่แตกต่างจากวันนี้ส่วนปีนี้ก็คือเนื่องจากโควิดนะคะเราก็ทำการฉลองภายใน การฉลองภายในก็หมายความว่านะคะเราไม่ได้บอกวัดอื่นๆนอกจากว่าสัตบุรุษและก็ญาติพี่น้องของเราที่ไปทำงานที่อื่นแล้วก็เข้ามาแล้วก็จำนวนคนด้วย ทำให้บรรยากาศของเรานะคะซึ่งแตกต่างจากปีอื่นๆค่อนข้างมากแต่ว่านะคะชุมชนของเราก็มีความเชื่อ แล้วก็ทุกคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็เขาก็ได้เข้ามาลูกหลานเข้ามามาร่วมฉลองค่ะ ค่ะสำหรับปีนี้นะคะความแตกต่างก็คือวัดเราเนี่ยเป็นวัดแสวงบุญ อ่าแล้วก็เป็นวัดที่พระสันตะปาปาประกาศเป็นปีนักบุญโยเซฟ ดังนั้นนะคะพ่อเจ้าวัดก็จะเป็นพ่อที่อ่า จะให้ความสำคัญในเรื่องนี้แล้วก็ได้เทศ ได้ได้คุยกับลูกวัดว่าปีนี้นะวัดเราเนี่ยเป็นวัด อ่าเขาเรียกว่าวัดแสวงบุญเนาะเป็นวัดที่อ่า พระสันตะปาปา นะได้ประกาศก็ความไม่ ความแปลก แล้วก็ ความสำคัญของปีนี้ก็มีมากกว่าปีที่ผ่านๆมา ให้สัตบุรุษได้เห็นความสำคัญ
ครับคุณพ่อบุญเกิดเป็นส่วนหนึ่งที่ เป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้พ่อ พ่อแม่พี่น้องชุมชนแห่งความเชื่อวัดนักบุญยอแซฟบ้านหันนี้ได้มีความเชื่อ มากยิ่งขึ้น พูดถึง แล้วก็จะมีการบันทึก ไว้อยู่เป็นประจำก็คือว่าถ้าหากว่าใครก็ตามที่มาขอพรจากคุณพ่อถ้าหากว่าได้รับแล้วก็ ลองจดลองบันทึกแล้วก็ฝากไว้กับพ่อเจ้าวัด ครับก็ ก็เคยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งนะครับที่ทาง วัดแล้วก็ทางโรงเรียนในวันนั้นก็เด็กนักเรียนคนหนึ่งที่ วิ่งมาเพื่อที่จะมาขึ้นรถ รับส่งนักเรียนเป็นรถสองแถวแล้วก็มีนักเรียนขึ้น เต็มคันรถเลย เด็กมันก็เกิด พลาดพลั้งแล้วก็ลื่นไถลลงไปแล้วก็ล้อรถนั้นก็ไปเหยียบ พาดตรงกลางเด็กนั้นเลยครับ แล้วก็ คุณครูก็คิดว่าเด็กคนนั้นก็คงจะไม่รอดแล้วแหละเขาอุ้มขึ้นมา ก็พามาขอพร คุณพ่อบุญเกิด เสร็จแล้วก็รีบ พาไปส่งที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลก็บอกว่าคงจะไม่รอดแล้วแหละถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้แล้วนะครับผมแต่ก็เกิดอัศจรรย์จริงๆ นะครับเด็กคนนั้นก็ปัจจุบันนี้ก็อาจจะอยู่ชั้นมหนึ่งมสองนี่แหละในช่วงนั้นเขาอยู่อนุบาลอยู่ นะที่เกิดเหตุการณ์ที่รถเหยียบ ก็มี การบันทึกภาพเหตุการณ์จำลองอะไรในบันทึกไว้ในวัดอยู่แล้วก็มีหลายๆท่านนะครับที่มาขอ ขอพรจากคุณพ่อบุญเกิดเพราะความเชื่อ ทำให้ผู้ที่มาขอนั้นก็ได้รับพร จากคุณพ่อแล้วก็สมหวังจึงทำให้ พี่น้องแล้วก็ชุมชน บ้านหันนี่ก็มีความเชื่อที่มั่นคงต่อคุณพ่อบุญเกิดมากครับผม
สัมผัสได้ถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันของชาวบ้าน แต่ความเป็นหนึ่งเดียวกันที่พ่อเห็นเนี่ยมันก็คงไม่ใช่เกิดขึ้น โดยใช้เวลาแค่วันสองวัน คงจะเห็น วิวัฒนาการหรือว่าคงจะเห็นพัฒนาการทางด้านความเชื่อของ ชุมชนแห่งความเชื่อที่นี่ จริงๆแล้วพ่ออยากจะบอกว่าสมัยที่พ่อยังเป็นเณรอยู่พ่อก็ได้มีโอกาสมา ฝึกงานอภิบาลอยู่ที่วัดนักบุญยอแซฟบ้านหันสีคิ้วนี้ ก็เห็นถึงวิถีคริสตชนของเขา ที่เขาไม่ได้ทำอะไรใหญ่โต แต่ก็เห็นกิจการการก้าวเดินแห่งความเชื่อของเขาพัฒนาขึ้น
วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซาบนถนนรังสิตนครนายก เปิดสอนหลักสูตรนานาชาติสื่อการสอนภาษาอังกฤษประกอบด้วย ห้า คณะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ คณะสาธารณสุขศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ และอีก สิบห้า สาขาที่ นอกจากเงินกู้กยศแล้ว วิทยาลัยพร้อมมอบทุนเรียนดีจำนวนมาก เปิดรับสมัครนักศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซา การศึกษาเพื่ออนาคต
เพราะเรารู้ว่าชีวิตของคุณมีค่ากับใครอีกหลายคน บริษัท อินเตอร์การ์ด กรุ๊ป ประเทศไทย จำกัด
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน เวลา เก้านาฬิกา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จถวายมิสซาวันอาทิตย์พระผู้อภิบาลผู้ประเสริฐ ณ พระมหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน วันนี้พระองค์ทรงประกอบพิธีบวชบาทหลวงใหม่ของสังฆมณฑลโรม เก้า องค์ และทรงให้ข้อคิดกับพวกเขาว่า
Prometti a
การบวชเป็นบาทหลวงคือของประทานแห่งการรับใช้
me successore fedele rispetto e obbedienza?
Sì, lo prometto.
Dio che ha iniziato in te la tua opera da bambino, la porti a compimento.
ในบทเทศสมเด็จพระสันตะปาปาทรงกระตุ้นบาทหลวงใหม่ทั้งเก้าให้มุ่งพิศเพ่งไปยังพระคริสต์อยู่เสมอในการรับใช้ประชากรของพระเจ้า พระองค์ตรัสว่า งานของพวกลูกเป็นการแสดงออกถึงการรับใช้ของพระคริสต์เอง ทั้งในฐานะพระอาจารย์ สงฆ์และนายชุมพา ตำแหน่งบาทหลวงจัดตั้งขึ้นมาเพื่อให้เป็นผู้ร่วมงานของบรรดาบิชอป ซึ่งพวกท่านก็ร่วมอยู่ในตำแหน่งบาทหลวง และได้รับการเรียกร้องให้รับใช้ประชากรของพระเจ้าด้วยเช่นกัน
Preghiamo, fratelli carissimi,
และหน้าที่ ของพวกลูกก็คือการประกาศพระวรสาร
Dio Padre Onnipotente, per i colmi dei fedeli questi figli,
ดูแลประชากรของพระเจ้า และประกอบพิธีกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการถวายมิสซา
che ha voluto chiamare all'ordine dei presbiteri.
จากนั้นพระองค์ทรงเน้นย้ำว่า ในการเป็นบาทหลวงลูกจะต้องเป็นนายชุมพาเหมือนกับพระคริสต์ นี่มิใช่อาชีพหากแต่เป็นการรับใช้ ดังนั้นจึงขอให้บาทหลวงจงนำความใกล้ชิดสี่รูปแบบมาปฏิบัติในการรับใช้นั่นก็คือใกล้ชิดกับพระเจ้าใกล้ชิดกับบิชอปใกล้ชิดซึ่งกันและกันและใกล้ชิดกับประชากรของพระเจ้าซึ่งทั้งหมดนี้จะต้องปฏิบัติในรูปแบบของความเมตตากรุณาและความอ่อนโยน
Dona, Padre Onnipotente, a questi tuoi figli la dignità del presbiterato.
ต่อมาพระองค์ ทรงกระตุ้นพวกเขาไม่ให้
Rinnova in loro l'effusione del tuo spirito
ปิดใจกับปัญหาพระองค์ตรัสอธิบายว่า
di santità. Adempiano fedelmente, o Signore,
มันเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะต้อง
il ministero del secondo grado sacerdotale
ให้เวลาใน การรับฟังและปลอบใจ ผู้คนที่พวกเขาประสบกับปัญหา
da te ricevuto e con il loro esempio guidino
นี่คือความเมตตากรุณาอันจะนำไปสู่การให้อภัยและความมีเมตตา
tutti a un'integra condotta di vita.
ได้โปรดเถิดจงมีเมตตาและจงให้อภัยเพราะพระเจ้าทรงให้อภัยทุกสิ่งพระองค์มิทรงเบื่อหน่ายที่จะให้อภัย จากนั้นพระองค์จึงทรงตักเตือนถึงพิษภัยของความฟุ้งเฟ้อและความหยิ่งทะนงในทรัพย์สินเงินทองพระองค์ตรัสว่า ปีศาจมันเข้ามาทางกระเป๋าของลูกดังนั้นจงทำ ตนให้ต่ำต้อยเหมือนกับผู้ยากไร้ที่เป็นประชากรผู้มีความเชื่ออันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า
Signore Gesù Cristo, che il Padre ha consacrato Spirito Santo e potenza, ti custodisca per la santificazione del suo popolo e per l'offerta del sacrificio.
แล้วพระองค์จึงทรงสรุปบทเทศว่า ความใกล้ชิดทั้งสี่รูปแบบนี้คือหนทางสู่การเป็นผู้อภิบาล พระเยซูเจ้าจะทรงปลอบโยนผู้อภิบาลเพราะพระองค์ทรงเป็นพระผู้อภิบาลผู้ประเสริฐ ดังนั้นจงเสาะแสวงหาการปลอบโยนในองค์พระเยซูเจ้าและจงแบกกางเขนในชีวิตของพวกลูก อย่ากลัวเลยทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย